ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบธันวาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ยก็ ถึงแม้ว่าชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางเนาะจะหลุดไปนะครับแต่ว่า กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางเนี่ยก็ยังมีตัวที่เข้าอยู่เนาะก็จะมีอยู่คู่หนึ่งเนาะก็คือ นอย เฉพาะกิจเนาะ ไปเข้าบนศูนย์แปดนะครับ ก็ถือว่า สูตรยังเดินนะครับยังสามารถวิเคราะห์ให้กับ พี่น้องได้ชมต่อได้อยู่นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยที่ลุงให้ไปนี่ก็ ลุงให้หกกับเจ็ดเนาะก็ปรากฏว่ามาทั้งสองตัวเลยเนาะ มาหลักร้อยนอย เฉพาะกิจเนาะหกมานะครับแล้วก็ นอย วี พี นะครับ มาเจ็ด นะครับก็มาทั้งสองตัวเลยเนาะ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะโชคดีกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ดนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้แถวที่หนึ่งก็คือได้ <coughs> ได้สี่นะครับแถวที่สอง ได้แปด แถวที่สามได้ หนึ่งเนาะแล้วก็แถวที่สี่ได้สี่นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตาราง ซ้ายขวานะครับสี่เนาะ สี่แล้วก็ห้านะครับฝั่งนี้เป็นสาม อ่าแปดแปดแล้วก็เก้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ็ด อ่า หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สองนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์ สี่ สี่ แล้วก็ห้านะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสามนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาดู มาดูเลขเด่นเลขรองกันนะครับ เลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เมื่อประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับลุงตั่นให้เด่นเด่นสอง รองห้านะครับ <coughs> พี่น้อง เอฟ ซี ชอบ สองรูดสองชอบห้ารูดห้านะครับ ทีนี้มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ <coughs> โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่าหนึ่งสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเนาะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสาม แปดห้า อ่า ก็ได้มาครบทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ สามที่สี่นะครับเป็นคู่ คู่ขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือสองห้าเนาะ ต่อมาก็เป็นแถวที่ <coughs> สองที่สามนะครับเป็นคู่ ขวามาซ้ายเนาะ ลักษณะนี้ ก็คือสองแปดนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ สองที่สามเหมือนกันนะครับเป็นคู่ขวาเนาะ ลักษณะนี้ก็คือสองเก้า <coughs> ต่อมาก็เป็นแถวที่ ที่หนึ่งที่สองนะครับเป็นคู่ ตรงกลางเยื้องไป ซ้าย ลักษณะนี้ แปดสามนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นแถวที่ หนึ่งที่สองเหมือนกันนะครับเป็นคู่ตรงกลางเยื้องไปขวาลักษณะนี้เนาะอ่าก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่จากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับซึ่งใน งวดที่ผ่านมาเนาะหลักร้อยลุงตั่นให้ไป มาหมดทั้งสองตัวเลยเนาะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับลุงตั่นให้อยู่ที่ ศูนย์ กับเจ็ดเนาะ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับและกลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้ถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของผลลัพธ์นะครับในงวดนี้ก็
นะครับ
ถือว่า แตกต่างกันเนาะห่างกันพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะเหมือนกันเนาะ แถวที่หนึ่งกับที่สี่เนาะซึ่งมีผลลัพธ์ ได้สี่เหมือนกันเนาะแต่มีตัวแทรกอยู่สองแถวก็ ไม่สามารถที่จะจับ เข้าหากันได้เนาะ ก็เลย การวางตัวเลขเนาะหลังจากวางครบไปทั้งสิบชุดแล้วเนี่ยก็ไม่มี <coughs> ไม่มีเบิ้ลให้เห็นเนาะก็นานๆเนาะก็จะมี การ <coughs> การวางตัวเลขนะครับในลักษณะนี้ให้เห็นเนาะ ก็ถือว่า เป็นการเทียบสถิติเนาะว่า กลุ่มตัวเลข ที่วางเนี่ยนะครับตำแหน่งไหนมาบ่อยที่สุดนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ